สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกศึกมวยไทยพลังใหม่ครับผมมาครับคู่ที่1ครับเด่นผึ้งหลวงครับ ส.นฤมลครับพบกับไซบอร์กครับโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงครับมาดูทางด้านของเด่นผึ้งหลวงกันนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับหมัดหนักๆเลยครับอาวุธหลากหลายมากครับ เอามาดูทางด้านของไซบอร์กครับบู๊ครับเตะขาต่อยหมัดครับมวยซ้ายบู๊ครับเข่าในแทงแรงครับซ้ายนี่แรงมากครับมีศอกสวนบ้างครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบไปทางเด่นผึ้งหลวงครับ ส.นฤมลนะครับผม มันครับคู่ที่2ครับสิงห์เอกมัยครับศิษย์กำนันเหน่งครับพบกับสายฟ้าครับนักสู้ยิมครับมาดูทางด้านของสิงห์ก่อนนะครับ เป็นมวยขวาครับออกหมัดซ้ายแรงซ้ายครับแรงมากครับแข้งซ้ายนี่แรงๆนะครับ ศอกสวนดีๆเลยครับศอกซ้ายนี่สวนดีมากจับจังหวะศอกสวนนี่แบบดีเลยครับสำหรับสิงห์เอกมัยนะครับ เหลี่ยมเชิงดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีมากครับชอบถีบหน้าครับ ไม่แลกไม่ชนครับเป็นมวยเชิงครับสำหรับสิงห์เอกมัยนะครับ เอามาดูทางด้านของสายฟ้าครับเป็นมวยขวาครับเป็นมวยครบเครื่องครับเตะขวาต่อยขวาครับแรงเข้าในปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันไปแข็งแรงมากครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปทาง สิงห์เอกมัยครับ ศิษย์กำนันเหน่งผมว่าไฟนี้เขาน่าจะจบเกมได้สบายนะครับมาครับคู่ที่3ครับสนามชัยครับส.สมหมายพบกับบิลาดินครับส.พูลสวัสดิ์ครับ มาดูทางด้านของสนามชัยก่อนนะครับเป็นมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องครับดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงๆครับหลักเหลี่ยมดีมากครับ เอามาดูทางด้านของบิลาดินครับ เป็นมวยขวาครับมวยเข่าครับปั้มตีเหนียวครับหักเหลี่ยมแทงดีสักฟันศอกดักศอกดีมากครับบู๊ดุดันครับปลายแข็งแกร่งครับมีลูกฮึดตลอดนะครับสำหรับบิลาดินนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปทางสนามชัยครับส.สมหมายครับมาครับคู่ที่4นะครับคู่เอกของรายการนะครับเด่นพยัคฆ์ครับเด่นเพชรสีทองครับพบกับใจสิงห์ครับศิษย์นายกพันศักดิ์ครับเอาดูทางด้านของเด่นพยัคฆ์ก่อนเลยครับเป็นมวยซ้ายครับสูงยาวเข่าในเดี่ยวครับ เปิดเกมปั้มตีโอ้โหถ้าได้ล็อกคอทีนี่แทงทีไส้แตกนะครับแทงแรงมากครับปลายแข็งแกร่งมากครับเด่นพยัคฆ์นะครับ เอามาดูหน้าของใจสิงห์ครับเป็นมวยขวาครับเดินเปิดเกมครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงบู๊ดุดันครับหนักแรงทุกลูกครับเก๋าๆเลยครับเกมกว่าครับเก๋าๆเกมกว่ามากครับใจสิงห์ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปทาง ผมชอบที่ทั้งคู่นะสำหรับไฟนี้นะครับแต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยผมชอบไปทางเด่นพยัคฆ์เด่นสิทธิ์เพชรสีทองครับมากกว่าทางใจสิงห์นะครับ เอาผมฟันธงครับเลือกไปเลยครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบไปทางเด่นพยัคฆ์ครับเด่นเพชรสีทองนะครับไฟนี้สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกนะครับคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกของรายการในช่วงที่1นะครับ เด่นพยัคฆ์ครับเด่นเพชรสีทองครับพบกับใจสิงห์ครับศิษย์นายกพันศักดิ์ครับ เลือกรับทันทีนะครับ1ตัวครับจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผมทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องๆหมัดมวยและนักสู้นะครับได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ให้กับตัวเองในแมตช์ในไฟต์ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ